สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแคปหน้าจอแบบง่ายๆนะครับ โดยวิธีการก็คือเราทำการกดที่ปุ่ม Windows Shift S นะครับก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมานะครับ มีฟังก์ชันในการแคปหน้าจอนะครับแบบที่ 1 ก็คือ rectangular นะครับ แบบเลือกเป็นแบบเราอยากได้ส่วนไหนเราก็เลือกนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นภาพเนาะนะครับ หรือแบบอื่นนะครับนะแบบเฉพาะส่วนนะครับ อันนี้คือเฉพาะส่วน เราจะเลือกแคปเฉพาะส่วนนะครับ ก็จะได้เฉพาะส่วน หรือแบบนะครับที่ 3 นะครับ ก็คือ Windows Snap นะครับนะก็คือเป็นการ snap หน้าจอนะครับ นี่ snap หน้าจอนะครับ แบบสุดท้ายนะครับนะก็คือ อันนี้จะแบบ full screen นะครับ ก็ screen full นะครับนะอันนี้ในเบื้องต้นนะครับในการแคปหน้าจอนะครับนะน่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับผม